อันนี้คือความดันสูงนะครับ ตรวจที่โรงพยาบาลตรวจไม่ผ่านนะครับ ตรวจไม่ผ่านแล้วทีนี้พยาบาลเขาจะให้มาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วจะมีการบันทึกบันทึกสิบวันนะครับ นี่ครับสิบวัน ทุกวันจะต้องทำประจำทำทุกวัน จะมีความดันสูง ความดันต่ำ แล้วก็วัดหัวใจ การเต้นของหัวใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ให้มาถามพยาบาลก่อนนะครับ หรือไม่ก็ถามล่ามก็ได้นะครับ เครื่องวัดความดันจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างของไอ้โรงอาหารจะอยู่ด้านด้านด้านซ้ายมือนะครับ เดินเข้าโรงอาหารจะอยู่ซ้ายมือนะครับ วัดจนครบสิบวัน ครบกำหนด ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ไม่ไม่หายดียังไม่ลงนะครับ ให้ทำตามที่พยาบาลบอกนะครับ เนี่ยนอนตามนี้เลยครับเนี่ยรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ ไม่สูบบุหรี่ก็จะลดลงได้นะครับนะครับ ถ้าทำครบแล้วนะครับเอ่อแบบฟอร์มนี้ให้เอามาให้มาให้พยาบาลนะครับ ชั้นสองด้านบนนะครับ วิธีใช้นะครับ ให้กดตัวนี้เปิดออกมาก่อน เปิดออกมาเสร็จแล้วให้แขนสอดเข้าไป สอดเข้าไปลึกๆนะครับ เอาศอกตั้งชันนิดนึงนะครับ แล้วให้กดปุ่มการทำงานให้กดกดสีขาวก่อน กดเปิด กดปิดเปิดเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ถ้าขึ้นเลขศูนย์แล้วค่อยกดตัวสีส้มนะครับ กดลงไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำงานเลยนะครับ เครื่องจะทำงานรอพักหนึ่งเดี๋ยวเครื่องจะทำงานนะครับ รอจนตัวตัวตัวเลขมันขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเครื่องจะคลายลงครับคลายลงค่อยเอาแขนออกนะครับร้อยของผมวัดได้เมื่อกี้ข้างบนนะครับค่าข้างบนร้อยยี่สิบเก้าก็เขียนร้อยยี่สิบเก้านะครับข้างบนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็อันที่สองต่ำลงมานะครับเจ็ดสิบห้าก็เขียนค่าล่างนะครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าอันที่สามล่างสุดเจ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับก็เขียนค่าการเต้นหัวใจเจ็ดสิบสี่แบบนี้นะครับ เขียนตามนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าทำแบบนี้ครบสิบวันนะครับ เสร็จแล้วให้เอากลับมาให้พยาบาลชั้นสองนะครับ บนชั้นสอง
Don't worry, don't worry.
ชั้นสองกับพยาบาลนะครับ นะครับ มาวัดวันนี้ใกล้เขียนวันเดือนปีของวันนี้นะครับ อันนี้นะครับ คนที่กินกินยาลดความดัน ถ้ากินก็เขียนมี ถ้าไม่กินก็เขียนไม่มีนะครับ ถ้าเราพูดอยู่กำลังพูดอยู่ด้วยนะความดันมันจะขึ้นสูงนะครับ ต้องต้องเราจะต้องไม่พูดอะไรนะครับ นิ่งๆไว้นะครับ ตอนตอนที่เราวัดความดันนะครับอ่ะถ้าทำครบสิบวันแล้วนะครับ เอา มาให้พยาบาล โอเค